ของมารดานั้น ก็ย่อมจะมี รูปร่างประกอบด้วยกายและใจมาโดยอัตโนมัติ รูปร่างอันนี้ใครให้มา เคยคิดไหมคะว่ารูปร่างที่เรามีที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้แล้วก็มาสมมุติเรียกกันว่าเป็นผู้หญิง รูปร่างหน้าตาอย่างนี้เป็นผู้หญิงรูปร่างหน้าตาอย่างนั้นเป็นผู้ชายรูปร่างขนาดนี้เป็นเด็กเล็กรูปร่างขนาดอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้นเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนแก่ใครเป็นคนบอก ใครเป็นคนให้ ลองนึกดูสิคะ อันที่จริงไอ้นามรูปที่เป็นอย่างนี้มันก็เป็นมานมนานแล้ว เป็นมาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ทุกบุคคลทุกรายการ ไม่ว่าจะเป็น ชาวไทยชาวจีนญี่ปุ่นแขกหรือว่าเป็นชาวตะวันตกหรือว่าเป็นชาวอเมริกันเมื่อคลอดออกมาจากครรภ์ของมารดาก็มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันอย่างนี้จะต่างกันบ้างก็ตามผิวพรรณตามภูมิอากาศเท่านั้นเอง แต่ก็จะต้องมีถ้ามองจากข้างนอกลักษณะของศีรษะ ในใบหน้ามีตามีจมูก มีปาก มีแก้มมีคางมาถึงไหล่มาถึงแขนมาถึงลำตัวจนกระทั่งถึง ขาถึงเท้าเหมือนกันหมดทุกชาติทุกภาษา แล้วก็ทุกเพศทุกวัยใช่ไหมคะ ส่วนภายในพอผ่าออกไปเท่านั้นน่ะก็ไม่ต่างกันอีกเหมือนกัน แล้วก็จะมีตับมีปอดมีลำไส้มีกระเพาะมีม้ามมีไตอะไรต่างๆก็ตาม เรียงอยู่อย่างน่าชม น่าชมจริงๆเคยมองดูไหมคะช่างจัดเอาไว้อย่างเหมาะเจาะเหลือเกินช่องเล็กบ้างช่องใหญ่บ้าง ลำไส้ที่เขาบอกว่ายาวไม่รู้กี่สิบเมตรนะนะก็ขดกันอย่างได้เป็นระเบียบมองดูแล้วงามถ้าจะมาเปรียบกับไอ้ไส้กรอกที่เขาทำทอดเนี่ยยังไม่งามเท่าเลยเห็นไหมคะ ใครทำให้ และแตกต่างกันไหมอันนี้ค่ะ อยากจะชี้ หรืออยากจะพูดว่าแท้จริงแล้ว สิ่งทั้งหลายเหล่านี้คือที่ว่าเป็นเป็นชีวิตของคนเป็นร่างกายของคนเนี่ยมันมีมาแล้วตามธรรมชาติเหมือนกันหมดทุกชาติทุกภาษา ถ้าจะบอกว่านี่เป็นของพ่อแม่เหรอเป็นของพ่อแม่เอ่อสร้างให้ แล้วก็ทำให้เกิดมามีรูปร่างอย่างนี้หรือ ก็ใช่ ก็ไม่ผิดหรอกนะคะที่จะพูดอย่างนั้นแต่ทำไมมันเหมือนกันทั้งโลกล่ะเนี่ยทำไมถึงเหมือนกันทั้งโลกไม่เห็นรูปร่างหน้าตาทั้งภายนอกภายในของคนผิวดำจะต่างกับคนผิวผิวเหลือง หรือผิวขาวหรือของคนผิวเหลืองจะไปต่างกันกับคนผิวขาวมันก็ไม่แตกต่างกัน ไม่ว่าชาติใดศาสนาใดเหมือนกันหมดมันน่าคิดไหมคะตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อคิดลงไปให้ลึกซึ้งก็จะเห็นว่าสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่เป็นร่างกายทั้งข้างนอกและเมื่อผ่าออกไปข้างใน นี่พูดถึงสิ่งที่เป็นวัตถุนะคะที่เห็นด้วยตาก็เห็นว่ามันเหมือนกันหมดไม่มีอะไรแตกต่าง มาจากไหนล่ะ มาจากไหน เมื่อคิดไปแล้วไม่ไม่มีคำตอบอื่น นอกจากจะบอกว่าธรรมชาติสิ ใช่ไหมคะ ที่ธรรมชาตินี่แหละสร้างให้มา ท่านจึงบอกว่าธรรมชาตินี้ เป็นศิลปินผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีศิลปินใดจะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่าธรรมชาติ ที่ได้จัดสรรสร้างสิ่งที่อยู่ข้างนอกให้แก่เรา ได้ชุ่มชื่นเบิกบาน ได้ทัศนาสิ่งอันสวยงามทั้งหลาย ยังไม่พรรณนาตอนนี้นะคะ เดี๋ยวจะออกนอกเรื่องของปฏิจจสมุปบาท แต่อยากจะขอเน้น ในในการสร้าง สัตว์โลกทั้งหลาย ที่ธรรมชาติได้สร้างมาให้ สิ่งที่เรียกว่าเป็นลิง สมมติว่าสิ่งที่เรียกว่าเป็นลิง จะเป็นลิงตะวันตก ลิงตะวันออก ลิงตัวเล็ก ลิงตัวใหญ่ ต่างกันไหมคะ ก็ไม่ต่างกันอีกเหมือนกัน ทั้งข้างนอกและข้างใน เมื่อพูดว่าข้างในนี่ คือหมายถึงว่าเมื่อผ่าออกนะคะ ผ่าอกออกไปดูข้างใน อวัยวะภายใน ไม่มีอะไรแตกต่างกันอีกเหมือนกัน หรือสุนัข สุนัขพันธุ์อะไรก็ตาม จะเป็นพันธุ์เมืองไทย พันธุ์เมืองนอก พันธุ์เมืองจีน พันธุ์เมืองญี่ปุ่น เมื่อดูแล้วก็มีหัว มีตัว มีขาสี่ขา มีตา มีจมูก มีปาก พอผ่าออกไปก็เหมือนกันอีกเหมือนกัน จะจารณัยไปถึงสัตว์โลกอีกกี่ร้อยกี่พันชนิด ไม่แตกต่างกันเหมือนกัน ตามที่มนุษย์มาสมมุติเรียกว่า เป็นลิงบ้าง เป็นช้างบ้าง เป็นเสือบ้าง สิงโตบ้าง หรืออะไรก็ตาม เหมือนกันหมดทั้งนั้น รวมทั้งมาเน้นที่มนุษย์ คือที่สิ่งที่มนุษย์เรียกว่าตัวเรานี่แหละ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย และเมื่อพูดในทางธรรมเราก็จะแยกออกว่าเป็นนามและเป็นรูป ที่พูดยืดยาวมานี้ มีจุดประสงค์ที่จะชี้ว่า จริงๆแล้วสิ่งที่เรียกว่ากายกับใจ หรือรูปกับนามนี้ มันมีมาแล้วแต่อ้อนแต่ออกตามธรรมชาติ ธรรมชาติได้สร้างให้มา ไม่ได้มีแตกต่างกันเลย แต่พออวิชชานะคะ เข้ามาเป็นต้นเงื่อนเท่านั้นเอง พออวิชชาเข้ามาเป็นต้นเงื่อนเข้ามาควบคุมจิต เป็นปัจจัยให้เกิดสังขาร มีความนึกคิดปรุงแต่งไปต่างๆ แล้วสังขารซึ่งเป็นผลของอวิชชาก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิดนาม ให้เกิดวิญญาณ วิญญาณซึ่งเป็นผลของสังขารก็เป็นปัจจัยให้เกิดนามรูป เพราะวิญญาณนี้มันเป็นการตามรู้นะคะ เหมือนอย่างลิงที่มันอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง การตามรู้นี้เมื่อมีอวิชชาเป็นต้นเงื่อนกำกับอยู่ข้างบน มันก็รู้ผิดผิดมากกว่าจะรู้ถูกถูก รู้ผิดผิดรู้อย่างไร ก็รู้ได้การเกิดความทึกทักขึ้นมาในใจ ทึกทักอย่างไร ก็คือทึกทักว่านามรูปที่มีอยู่นี้คือฉัน คือเป็นฉัน เป็นอัตตาของฉัน เป็นตัวตนของฉัน ใช่ไหมคะ มันค่อยๆบังเกิดความรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมา แล้วทั้งๆที่ความเป็นจริง เราก็จะเห็นได้ว่า นามรูปนี้มันมีมาดึกดำบรรพ์เหมือนกันอย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์สมัยไหนก็ตาม ก็เหมือนกันอย่างนี้ มีกายแล้วก็มีภายในของกาย แล้วก็มีวิญญาณ เหมือนกันหมดอย่างนี้ แต่ทว่า วิญญาณที่ตามรู้ผิด เพราะเหตุว่าอวิชชากำกับ ก็เลยมารู้ผิดผิดเอาว่า มาทึกทักเอาว่า ไอ้นามรูปอันเนี้ยเป็นตัวฉัน นี่เป็นการเริ่มเงาแล้วนะคะ เริ่มเงาของปัญหา เริ่มเงาของปัญหาอย่างไร ก็เพราะว่าเมื่อใดที่มีความรู้สึกว่าเป็นฉัน หรือตัวฉันเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ มันเริ่มรู้สึกมีความเป็นตัวตน มีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ พอมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มันก็มีของอะไรต่ออะไรที่เป็นของฉันมากมายขึ้น และพอมีฉัน มันก็อยากจะให้ฉันเนี่ยได้อะไรดีๆ ตามตัณหาที่เกิดขึ้น อยากจะให้ได้อะไรที่มากกว่าคนอื่น แล้วก็ไม่อยากเสีย นี่แหละค่ะ พอวิญญาณนี้ที่เป็นวิญญาณที่ตามรู้ผิดๆ เพราะอวิชชากำกับ ก็เลยมาทึกทักเอาว่า นามรูปที่มีอยู่เป็นไปอยู่ตามธรรมชาตินั้น เริ่มมีความรู้สึกเป็นฉัน และตัวฉันขึ้นมาเป็นเงาๆแล้ว แล้วนามรูปนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยให้เกิด สลายตนะ สลายตนะก็คือหมายถึงอายตนะหกอย่าง อายตนะภายในหกอย่าง ในรูปนี้เขาทำเป็นภาพของ เหมือนกับเป็นบ้านล่ะค่ะ เป็นบ้านเหมือนกับเป็นไอ้รูปตึกเล็กๆนะคะ แล้วก็จะมองเห็นถ้ามองเห็นใกล้ๆ ถ้าดูใกล้ๆก็จะเห็นว่า มีรูปเหมือนกับรูปตึกสี่เหลี่ยมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแท่งๆ อยู่ห้า แล้วก็มีรูปตึกอีกรูปหนึ่งซึ่งใหญ่กว่าเขา แล้วก็มีเหมือนกับเป็นม่านเปิดเป็นช่องนะคะ ก็อยากจะเปรียบว่า ไอ้รูปตึกเป็นแท่งๆ ห้า ห้า ห้าอัน ห้า ห้าตึกเนี่ย ก็เปรียบเสมือนกับ ตา หู จมูก ลิ้น กาย ห้าอย่าง ที่เรียกว่าเป็นอายตนะ ภายใน ห้าอย่าง แล้วก็ส่วนไอ้บ้านที่ใหญ่กว่าเขาเนี่ย แล้วก็มีช่องเปิดตรงกลางด้วย ก็อยากจะเปรียบว่าเหมือนกับใจ แล้วก็เปิดช่องเอาให้ เอาไว้ให้เห็นเหมือนกับเป็นประตูใจนะคะ เพราะว่าตา เป็นอายตนะภายในที่เป็นสื่อจะให้เห็นรูป เพราะตามีหน้าที่เห็นคือมอง แล้วก็มองเห็นรูป รูปก็เป็นคู่ของตา หูก็เป็นคู่ของเสียง จมูก ก็มีกลิ่นเป็นคู่ ลิ้นก็มีรสเป็นคู่ แล้วก็กายก็มีโผฏฐัพพะหรือสัมผัสเป็นคู่ ซึ่งถ้าหากว่าเพียงแต่ตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง จมูกมีกลิ่น แล้วก็ลิ้นก็ได้ลิ้มรส และกายก็ได้สัมผัส และประตูใจปิดนะคะ ปิดไม่เปิดเลย ไอ้สิ่งที่เห็นหรือสิ่งที่ได้ยินหรือสิ่งที่ได้สัมผัสได้ลิ้มรสได้กลิ่นอะไรเหล่านั้น ไม่มีปัญหา ไม่ก่อปัญหาให้ใจกระเพื่อมหรือกระตุกสายซ้ายสายขวาไปมา แต่นี่เพราะประตูใจซึ่งมีอวิชชาครอบงำอยู่ มันก็เปิดรับ แล้วก็วิญญาณที่มันตามรู้เนี่ยนะคะ มันตามรู้ไม่ถูกต้องผิดผิด มันก็ทึกทักว่านามรูป เป็นเราเป็นเขาเกิดเป็นเงาขึ้นมา นอกจากนั้นมันยังมาทึกทักเอาอีกว่า อายตนะทั้งหกเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ซึ่งมันก็มากับนามรูปนี้ คือเมื่อมีกายใช่ไหมคะ เมื่อมีกาย มันก็มีตาหูจมูกลิ้นกายใจประกอบมาด้วยพร้อม ตามที่ธรรมชาติได้จัดสรรมาเรียบร้อยแล้ว แต่เจ้าวิญญาณนี้มันกลับมาทึกทักเอาว่า ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็เป็นของเราอีกเหมือนกัน ตาก็ของฉัน หูก็ของฉัน จมูกก็ของฉัน กลิ่นก็ของฉัน ลิ้นกายใจของฉันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นพอเกิดของฉันขึ้นมา มันก็จะเริ่มต้นแห่งปัญหาขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ในที่นี้ก็จะอธิบายแต่เพียงสั้นๆก่อนว่า นามรูปเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดอายตนะ อายตนะภายในหกอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วก็เป็นสื่อที่จะไปกระทบหรือจะไปประสบกันกับคู่ของมัน คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แล้วก็ธรรมารมณ์ คือสิ่งที่มากระทบใจ ทีนี้ถ้าหากว่ามันกระทบกันเฉยๆ โดยไม่มีฉันเข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่มีปัญหา แต่เผอิญเจ้าอวิชชาที่มันกำกับอยู่ที่ข้างบนนี้